ขอบคุณค่ะ แม่โบต้ามานั่งดูอัปเดตน้ำเปลี่ยนบรรยากาศนะคะพาเด็กหน่อยมาเบิง
ทุกคนเรียกพ่อได้ไหม
พาเด็กๆไม่เรียกครับนู่นพ่อไปอยู่นู่นให้พ่อคุยกับเขาก่อน
จะคือ
อย่าหันไปเลยนะอย่าหันไปเลยนะ เองกินก็กินไป
อืมเผ็ด
น้ำจิ้มเขาเผ็ดแต่
อร่อย
เอามา
งั้นเรากินไหนเบิ้ง
โอ้ยผมมันเยอะไปมันถึงเห็นไม่อยู่อะ
ดังนี่เด้อช้ำๆมันได้ ช้ำๆมาได้
ข้าวนี้
มาได้บ้างช้ำๆ หวาน
เวลาต้องทำไปโรงเรียน
ช่วงนี้ไปโรงเรียนบ่ได้ดอกเพราะว่าโบนี่ ขอบคุณเก้าล้านดวงตาจ้าใครสะดวกก็มาแวะคุยหรือว่าไม่สะดวกก็กดไลค์แล้วก็ผ่านได้เลยเด้อจ้าพี่น้องกดไลค์เปิดการมองเห็นให้แม่โบต้าเด้อขอบคุณพี่ๆที่น่ารักทุกคน ช่วยเหลือแม่โบต้าแม่โบต้าผู้ไม่น่ารัก เพราะว่าเว้นเหมือนพี่ๆเขาไม่ได้ เอาเว้นเขาก็สิแบบว่านั่งกิจกรรมนั่งนำโทรศัพท์ก็เลยแบบว่า ขอตามพี่ๆกับ ทางหลังบ้านเด้อทุกคน มันไม่มีหวีอะมันก็จะโป่งๆอะโบ ก็จะโป่งๆมันบ่ค่อยโอเคนะ ถ้าทำอยู่บ้านมันทำได้อยู่
ไปหาพ่อได้ไหม
ไม่ไปได้ไปไม่ได้ครับตรงนี้มันเป็นทางรถ
ทำไม
เพิ่นวิ่งเร็วเพิ่นทำเวลาเอามาอย่างมา
ผมดูรถเป็น
ขอบคุณค่ะขอบคุณหกล้านดวงตานะคะทุกคนห้าล้านดวงตา ถ้ามาบ้านแม่โบต้าก็จะมีความอวนอัวที่แบบว่ามีลูกด้วยอวนอัวด้วย บางคนก็จะบอกว่าลูกอวนอัวก็ไม่น่าฟังบางทีคนก็อยากมาคุยมาพูดเล่น
ไม่น่า
แต่ว่าของเรามันตัดขาดจากลูกไม่ได้ไง
รู้สึกว่า
ตัดขาดจากเด็กๆไม่ได้ ออกไปค่ะ
ได้
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะที่ support แม่โบต้ามาตลอดทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้าน แล้วก็เทวดาขอบคุณที่แบบว่า ระบบเทวดามาช่วยเหลือแม่โบต้าตลอด
ติดกิ๊บให้หน่อย ตรงไหนก็ได้
น่ารักในความที่ไม่น่ารักเก็บไว้เป็นคนแบบ ข้างบ้านที่ไม่ค่อยน่ารัก
มาแลกกับเพื่อนได้นี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้
แต่ก็รักพี่ๆทุกคนแต่ก็รักพี่ๆทุกคน
เราให้ดูเฉย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจเป็นลมใต้ปีกหรือว่าคนที่แอบมากดไลค์กด
อยากไปหาพ่อ
subscribe ให้แม่โบต้ามาตลอดนะคะทุกคน
ที่รถไม่มีแล้ว
มีหรือไม่มีก็ไม่ให้ไป
ไปนะ
พูดครั้งเดียวอย่าให้พูดหลายครั้งครับ
จะเลือกกิ๊บไหน
บ้านผมอ่ะ
มันมีอยู่นะแต่ว่าเพื่อนมาขอแลกกับกิ๊บกิ๊บอันนี้พวกนี้เพื่อนขอแลกกันนี่ ก็เลยหายไปทีละนิดทีละนิด
ทำไมเพื่อนขอแลกได้ทำไมกับน้องทำไมให้ไม่ได้
อ้าว อืม
งงของเล่นเล็กๆน้อยๆแม่ไม่ชอบเลย ถ้าไม่รู้จักแบ่งน้องไม่รู้จักรักคนของตัวเองเราจะไปรักคนอื่นได้ยังไง คนที่รักแต่คนอื่นที่ไม่รักคนของตัวเองมันจะไม่มีวันที่จะมีมิตร มิตรแท้ๆแม่จะบอกให้
ทำไมบัวกล้าให้หมามีทิ้งทำไมไม่กล้าให้น้องอ่ะ
ให้แล้วก็ใช่ว่าน้องจะกินจะกลืนจะกินวันหนึ่งก็ต้องกลับมาหาตัวเอง มีปุ๊บน้องก็แบ่งปันตัวเองตลอด การที่มีพี่น้องรักกันมันดีที่สุดแม่บอกไม่จำ ขอบคุณค่ะ แม่โบต้ามาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะคะ เส้นทางบรบืออำเภอ เอ้ยไม่ใช่เส้นทาง
สวยอ่ะ
วาปีนาดูนเข้าอำเภอวาปี เข้าอำเภอวาปี ไปข้างหน้านี้คืออำเภอนาดูนไปทางนี้คืออำเภอวาปี
โอ้
จังหวัดมหาสารคาม ตรงนี้มาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะคะพี่น้อง
อ่าน่าอืมอืม
สถานการณ์น้ำเพราะในมีเรื่องเว้าใหม่ๆนอกจากอยู่กับไร่กับนาเนาะแม่โบต้าก็บ่ค่อยได้ไปไสนอกจากอยู่นาถ้ามื้อนี้บ่ได้ไปไสก็สิถ่ายตั้งแต่คลิปอยู่นาดำนาหัวดำม่องๆๆๆให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็มื้อนี้พอดีมีน้ำก็เลยเอาอยู่ใกล้ๆบ่ได้ว่า สามสิบสี่สิบโลนะประมาณสิบโลก็เลยขี่มาอัปเดตให้เบิ่งมื้อนี้เสียสละงานเพื่อสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งได้คลิปใหม่ๆนำมันก็เป็นงานทั้งสองอย่างนะพี่น้อง
เอาเข้า
มัน
งาน
ไปหา
มีเก็บ
สำคัญไหม ดำนาก็สำคัญอันนี้ก็คือเพิ่นบ่ได้มีตลอดเนาะ
มาหาปลาแม่
เราก็ไม่อยากให้มี พี่โบอยากขึ้นๆลงๆ
หมาไป มันจะไปเอากิ๊บผีเสื้อ อ่าอืม อร่อยไหม
อร่อยมาก
ถามแม่
อร่อยมาก
แม่บอกแม่ยังไม่กินเลย
อร่อยมาก
ซื้อแต่กรอก
ป้าแจ่มของป้าแจ่มอร่อยกว่า
ไม่แต่มาจากกว่าใช่ไหม อันนี้เขาขายรถเร่อะเขาไม่ให้ทำมาเหมือนป้า
ของใครก็อร่อยหมดเลยแหละ
<laughs> ถ้าตอนนี้กินอยู่ก็อร่อยหมดใช่ไหมลูกจ๋า ของป้าแจ่มก็อร่อย
ดีแล้วที่ได้กิน
อืม
แต่ของป้าแจ่มอร่อยสุด
เพราะตอนนี้มันหัว ตอนนี้มันหิวใช่ไหม
กินกับปลาหลามโอ๊ะ
อืม